เอามันเอามันเอามัน
เอาเอามันพ่อมึงอะ
ว่ามีว่ามีแม็กว่า
ไอ้โง่
เออนี่ยิงให้โดนดิยิงให้โดนดิเออ
จงหา
เฮ้ยแล้ว
ยาฮู
ควาย
อยากหน้าเหมือนโอป้าเตะหน้าตาอบอบ
เฮ้ย แล้ว
ยาฮู
ควาย
พี่ศรรามครับผม เอฟ ซี พี่ผมไปเจอที่บ้านอีซุนีนะข้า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  ทางบริษัทถุงยางประทานโทษที่ปล่อยให้เด็กคนนี้เกิดมา
เออ
โอ้ยแล้วเล่นหมดอะไรเนี่ย
เฮ
อีซุนีอีสกกะปกโสโครกชุดเดียวใส่
้ยตายแน่มึงไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาดิดิดิ
ไอ้เหี้ยนบ
สามวันซุนีฮีเน่าจากเกล้าเซอร์
กูเล่นกับมึงไหม
เอาตกเออตาย
เอ็มเจ็ดเก้า
โอ้ยหมดอะไรเนี่ยโอ้โกหมดอะไรมา
จำกัดด้วยอ่ะ
คนละไม่เล่นหนึ่งสี่โอ้โห
เฮ้ยเอาดิเอามัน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 
เอาทีละตัว เอาเอามันพ่อมึงอะ
ว่ามีว่ามีแม็กว่า
เออนี่ยิงให้โดนดิยิงให้โดนดิเออ
แฮก แฮกด้วยทำไมอ๋อ แฮกด้วยทำไมอ๋อ
โอ้ยหมดอะไรเนี่ยโอ้โกหมดอะไรมา คนละไม่เล่นหนึ่งสี่โอ้โห
เฮ้ย
เอา
มึง
เอาดิเอา
ทีละตัว
ดูโอเค
มันเอามัน
เอาเอามันพ่อมึงอะ
เอามันเอามันเอามัน
ไอ้โง่
เออนี่ยิงให้โดนดิยิงให้โดนดิเออ
จงหาคำอธิบายว่าทำไมลุงพลได้อีซุนีเป็นเมียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์บางเตย
สวยสวย
อยากโดนศรรามโนเก้าสิบยิงหัวอะครับ
ไอรอนแมน
เฮ้ยทำไมกูซื้อของไม่ติดเนี่ยเอากูซื้อของไม่ทัน
เออ
ได้
เว้ยเฮีย
ทรมาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
อันนี้ก็
โอ้ยจะตายไอ้เหี้ยลิงอะลิงลิงสาบปากกาวิ่งหนีใหญ่เลยเหี้ยเฮ้ยดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า
มันฝุ่นนะ
เว้ยมึงเล่นอย่างนี้นะมึงจะ
เออ
เฮ้ยทำไมกูซื้อของไม่ติดเนี่ยเอาเอา
เออ
กูซื้อของไม่ทัน เว้ยเฮีย
สุนีขี่รถไปละขายม้าให้ลูกล่าสุดโดนรถเหยียบโดนกูเอาตีนเหยียบที่หน้าซ้ำอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ โอ้ยจะตายไอ้เหี้ยลิงอะลิงลิงสาบปากกาวิ่งหนีใหญ่เลยเหี้ยเฮ้ยดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงอีแก้วครางอีกือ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 
เว้ยมึงเล่นอย่างนี้นะมึงจะ ไอ้เหี้ยน้องมึงเข้าทีละตัวมึงจะเข้าทีละตัวไหมไม่ครับกูไม่เอาออกจากวี
สุนีหิวเหมือน
ไอ พีนะเว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยน้องมึงดีๆหน่อยดิ
โอเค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 
ดูมึงเล่นดิเฮีย
โอเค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 
ให้ความเคารพกูบ้างเดี๋ยวเด็กๆมันจะไม่ให้
เอ้ย
ที่มันอันดับ
ความเคารพกู
โอเค
หนึ่งทุกเกมเลยว่าไม่มีใครสู้ได้
โอเคเฮ้ยเฮ้ยเข้าทีละตัวมันบอกให้เข้าทีละตัวเข้าทีละตัวไปไปทีละตัว
เว้ย
มาหกล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสามศูนย์เก้าศูนย์เก้า
ทุกวันเนี้ยกูเดินออกไปไหนอ่ะเด็กชาจะก้มกราบตีนกู มาก้มกราบจะก้มกราบมาเลียตีนกูอยู่แล้ว
หนึ่งหนึ่งกับหนูไหมครับชนะหนูให้สอง
มึงให้ความเคารพกูบ้างอ่ะ
ฮัลโหลฟังฟังตานี้ตานี้แพ้ตานี้แพ้อย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามันแพ้ไปแพ้
อาร์ต
ให้มันแอคให้มันแอค
ตาย
ให้มันแอค ให้มันยิงให้มันยิงอ่ะให้มันแอคอ่ะ เออ
ไปตายไปตายไปตายดีกว่า
ไอพี่ จัดฉากจัดฉากให้มันยิงจัดฉากให้มันยิง
เราเข้าพร้อม ว่าเราไม่ต้องยิงเราเข้าพร้อมกันเราไปเดินอ้อมไม่เฉย
เออเราเราแบบทำเป็นเดินแต่ไม่ต้องยิงมันอย่าอย่าให้มันตายนะเอาแบบเล่นแบบไอเนี้ยเออ
ต่อยต่อยไม่ได้ต่อยหัว
สวย
ต่อยหัว ต่อยหัวไม่ตายต่อยหัวไม่ตาย
อะไรอะอะไรอะยิงไม่โดนอะไรอะ
ไม่โดนเลย
ร้อยหนึ่ง
<laughs>
เรื่อยมันยิงกูไม่ตายมันยิงกูไม่ตายนะไอ้เหี้ยนะมันยิงกูไม่ตายนะ
อุ้ยไอ้โดนกูเนี่ย
โดนเลย
อุ้ย
ร้อยหนึ่ง
กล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 
ลวง
อีดอกสุนีอาสายไม้ยมกสอเสือไม้ยมกสาไม้ยมกสระอาไม้ยมกสระอาไม้ยมกอา
ลวง
พี่ครับขอเพศแคลนได้หะครับไม่เอาดีกว่าไม่อยากอยู่กับหัวแคลนไก่ไก่ไก่
ร้อยหนึ่ง ดูดิมันยิงกูไม่ตายมันยิงกูไม่ตายนะไอ้เหี้ยนะ
สุนีกับนิโคทั้งเจ็ด
มันยิงกูไม่ตายนะ ร้อยหนึ่ง
โอ้ยเฮียกูตายเฮีย
เศษหกล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น
รวมหมด
แปดสิบเก้าส่วนห้าสิบ
มันอย่างโง่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ศูนย์จุดหนึ่งใน
มาลูกกูตีตัวเอาปืนยิงกูแล้วทีละฟ้าก็บอกระบุแล้วต่อยระบุด้วยแต่ตัวทุกทุกท่านระบุแล้วมันเอากูไม่ลงมันเอากูไม่ลง
นะแบง อีเลเว่นวันนั้นผมเห็นพี่นอนหน้าเซเว่นอ่ะ
กูบอกละ ถ้ากูเอาจริงอ่ะก็แค่หมาตัวหนึ่งไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
สุนีโดนนิโก้เย็ดตูดอ่ะ
ถ้ามันเข้าทีละตัวมันก็เหมือนหมาเหมือนพวกกระจอกอ่ะ
โอ้โหได้เหี้ยนี่
เหมือนลิงบาบูน
เหมือนลิงบาบูโคตรแม่มึงอ่ะ
เป็นแบบนี้เพราะตอน
นี้ว่ะ
เฮ้ยเอามันทีละตัวเอามันทีละตัวไปทีละตัวเลย
เอาปืนนี้มาตั้งได้รัวๆหรอ
ไปบินบินบินตะบนสองนาฬิกา
เฮ้ยเฮีย ดับเบิลยู เฮีย
มันก็เกียนมันก็เกียน
พี่น้องมันบินอยู่บินอยู่นั่นฟ้าเนินนั่นฟ้า
เฮ้ยกูตายเอ้าเอาตายตายตายโปรยเหี้ย
เลย
ศรรามขายหอยอีสุนีขายหยา
เฮ้ยเฮีย ดับเบิลยู เฮีย
สุนีมันโทรมาบอกกูว่ามันจะขอเย็ดแล้วกูไม่ให้
เฮ้ยเฮ้ยกูตายเอ้าเอากูตายตายตายโปรยเหี้ยโปร
ผมเอฟ
กูแบนแม่งออกไปเลยดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ห้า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 
แบนแล้ว
ห้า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 
ไอ้หมาเย็ดแม่เล่นไปดูรุ่น
เอฟ ซี พี่เลยครับ
เฮ้ยตานี้ตานี้แพ้ตานี้แพ้ให้มันเหลิงให้มันเหลิง
ได้
ได้ได้ได้ให้มันเหลิงเฮ้ยเราเราเราเดินโง่ๆแบบเดินเดินดองดองโง่ๆอ่ะ
เราเราเราเดินเหมือนบอทดีกว่าเหมือนเหมือนแบบออกไปแล้วอ่ะเหมือนเราออกหนีมันอ่ะ
เออ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
มันออกเหรอ
เปล่าเปล่ายังไม่ออกมันยังมันยังไม่ออก เฮ้ยมันอยู่บนละไอ้นี่
หลังมันอยู่หลังมันอยู่หลัง
เออ ไอ้แก เอ้ยอย่าไปยิงมันอย่าไปยิงมันเอาแบบเวลาทำทำเป็นยิงไม่โดนอ่ะ
ตาย โดนยิง
อุ้ย
เอฟ ซี พี่ครับพี่หล่อเหมือนหมาเลยา
ไม่ขอพูดเยอะดีกว่านะครับ ก็ น่าจะมีคนเดียวแล้วล่ะ
เรา
ที่เล่นหนึ่งสี่ทีไรก็ยิงเก็บสี่ยิงเข้าหัวเก็บสี่หมดเลย
สอนนี่นะจำได้ปะตอนนี้แม่สุนีอยู่กับผมดอ
น่าจะมีกูคนเดียวแล้วล่ะที่ยืนหนึ่งยืนตึงในประเทศไทย
สู้สู้ครับสุนีต้องชนะห้าร้อยห้าสิบห้าสุนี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 
นักสตรีมเมอร์ของประเทศไทยก็คือกู
เฮ้ยตานี้ตานี้แพ้ตานี้แพ้
ให้มันได้ใจไปเลยอ่ะ
ให้มันได้ใจไปเลยแบบให้มันแบบนำอ่ะให้มันนำอ่ะ เราเราต้องแพ้ให้มันนำตาเนี้ย
บินแล้วบินแล้ว
เออมันบินมันบินมันบิน
สายการบิน
เฮ้ย
ตัวนี้แอร์ไลน์เจอบินแล้ว
ยัง
แอกเลยแอกเลยลอยบีดลอย เฮ้ยมันลอยว่ะ
ไม่พกพกนี้ยังไม่ถึงนะเนี่ย
เออ แต่มันสับมันสับรัวเลยสับไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบดีนะปล่อยตายปล่อยตาย
พกกาด
ปล่อยตายปล่อยตาย
เจ็บเขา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 ไปหกเขาไปสามโอ้ยจะได้ เออหลาย
โอ้
สวยสวยสวยเออ
ไปลงแล้ว
อ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรลงมาตา
ลงไม่เป็น
ไอ้เหี้ยคนโง่
ไอ้เหี้ยที่สุดคนเลยว่ะไอ้เหี้ยมึงมันที่สุดคนเลยว่ะไอ้เนี่ย
ตัวหนึ่ง มาเด้
สวัสดีครับพี่ศรรามลูกอีสุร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 ี
เฮ้ย โป้ยเฮียโปวิ่งวะ
สุนีโดนพม่าซีสูตรเมื่อคืน
ลวง ลวงต่อออกมาดิ หนีไปไหนหนีมึงมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนกูเห็นนะอีดอก
สุนีตายเลี้ยวไปไหนควายเฮียสรามเกิดมายังไงสุนีโดนคุยกูจริงฮีห้าร้อยห้าสิบห้า
มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ดูกันหน้าดูกันหน้าปัดเลือดปัดหนองดูนะเฮ้ย
I really like you ศรราม if I go to Thailand I will meet
เฮ้ย โอเค I live sleeping in the dog เฮ้ยกูตกกูตก
พี่ศรรามโนหนึ่งในของผมนะครับไอ้ควายโดนกูหลอกไอ้โง่สถุนไก่หนึ่งหนึ่งได้
อ๋อ ไอ้เหี้ย ไอ้เจี๊ยบกัดแกล้งกู กูตายได้ไงอ่ะ
ไอ้ควายมึงเอ๋อจังว่าเดี๋ยวต่อยร้องไห้ไปบอกแม่เลยไอ้ควาย
อ้าวกูตกลงมาได้ไงอ่ะ เว้ยกูโดนเจี๊ยบกันแกล้งอ่ะ เฮ้ย
ใครที่ด่าพี่อย่าไปสนใจเลยครับ
ไอ้เหี้ย
โง่ชิบหาย
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ยเออ เออ เฮ้ยเรายอมตายเรายอมตาย เฮ้ยมันบินแล้วมันบินแล้วมันบินมันบินมันบิน เอามาต่อยเอามาต่อยเอามาต่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาตาหน้าตาหน้าเราบินแล้วเราเอามาไล่ต่อยมันตอนบิน อุ้ยไอ้เย้ยล่วง
เกมการแก้กู เฮ้ย
จับเมาส์ยังไม่มั่นเลยจะไปท้าเขาหนึ่งถึงหนึ่งเนอะอีเหี้ยศรรามคาบน้ำว่า พี่ศรรามทำหน้าจากไหนครับทำไมเหมือนหน้าลิงบาบูนจังครับ พี่โคตรน่ารักเลยนับถือพี่นะครับถึงจะเป็นยังมีพี่ปฮี
ร่วง มั่วมาดิ ไม่ได้ใส่เกาะด้วยนะวอดให้มันอ่ะ
ศรรามครับไปเล่น จี ที เอ กับไอ้บอลหน่อยครับ
มั่วมาดิ งงกันได้งงกันได้
เป็นราชาเกมในโลกส่วนตัว
ฮ่ากูเจอละเหมือนกูไม่เห็นมึงเนาะ
โดเนทเกมชอบมากครับไอโนศรรามที่มีห้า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  พี่โหดนะแต่ไม่ได้ครึ่งผม
กูรู้ทันดีกูรู้ทันเหรอ รู้ทันในเด็กนี่ กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่อ่ะกูรู้นะ
เฮีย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 
อยากให้กูตกลงมาตายแล้วสิ
แต่
กูไม่ตายหรอกกูฉลาดไง ไอคิวสามร้อยบวก
พี่สอนมาหนึ่งหนึ่งกับหนูชนะหนูให้สามร้อยโอนจริงเศษหกล้านแปดแสน
ดูก็ได้ดูก็ได้
เจ็ดร้อยสี่ส่วนหนึ่ง เศษหกล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดส่วนศูนย์ พี่สอนมาหนึ่งหนึ่งกับหนูชนะหนูให้สามร้อยโอนจริงเศษหกล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่ส่วนหนึ่ง
ดูเอาอ่ะ กูตึงขนาดไหนมึงแค่ตาดูเอาอ่ะ
สุนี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 สอเสือสระอุนอหนูสระอีไม้ยมกสระไอไม้มลาย
มาสู้กูไม่ได้ครับไอ้เหี้ยพวกนั้นมาสู้กูไม่ได้ มาสู้กูไม่ได้ งอกมาดิ
เราบินอ่ะ
ตาหน้าตาหน้าบินเอามาต่อยตาหน้าเอาเออ ไม่รองเท้าสีฟ้าบินแล้วก็เอามาไล่ต่อยอ่ะ เฮ้ยมันบินแล้วมันบินแล้วบินแล้วเออ
เออเหี้ยมันจะยิงมันจะยิง
อุ้ยโดนต่อยหัวเอาอีก เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมันเจ็บแล้วแบบโดนต่อยหัว คือไปต่อยมันคือไปต่อยมันคือไปต่อยมัน
ศึก
มันโดนไปสองหมัดมันโดนไปสองหมัด
กลางอากาศอะดราก้อนบอลปะ
เออ เฮ้ยดักกันบอลดักกันบอล
รองเท้าหมด
ไอ้เย้ย
เออตายพี่
สวยน้อง ลากาโบ
มันลงมันลงมัน
ไอ้เหี้ยลงมาตายเหี้ยลงตาหมด ไอ้เหี้ย
เฮ้ย แมลงวันอะ เรื่อง
พี่ครับผมชอบในการเล่นของพี่ครับพี่ศรราม
เฮ้ยเฮ้ยกูรอดตายกูรอดตาย เรื่องมาดิ ว้าว
ถ้าความรักเปรียบเหมือนบทกวีอีสุนีนี้ก็กระหรี่ซอยสี่รัชดาหา
ตายโง่เอามันไม่ตายได้ไงอ่ะ เฮ้ย
พี่สอนมาหนึ่งหนึ่งกับหนูชนะหนูให้สามร้อยโอนจริงเศษหกล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่ส่วนหนึ่ง
เฮ้ยมันโกนเลยจริงโจ้วะ เฮ้ยอีกแล้วอ่ะโอ้กูตายอีกแล้ว
พี่หนึ่งหนึ่งกับหนูหน่อยชนะหนูหนูยอมไปนอนบ้านพี่เลย ไก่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 ยา มองคุยรัฐ มาหนึ่งถึงหนึ่ง
เอออยู่บนบ้านอยู่บ้านไอ้นี่ เว้ยไอ้ตานี้ตานี้แพ้ตานี้แพ้ ตาหน้าตาหน้าเอา ตาหน้าเอาปืนนี่นะตาหน้าเอาปืนไอ้เนี่ยปืนแกตลิงอ่ะยิงแบบทุกคนเลยแบบยิงแบบพร้อมกันอ่ะอัดเลย เฮ้ยมันลงมาไอพี่ไปยอมตายเดี๋ยวมันโง่มันชอบตายมันโง่อ่ะ มันลงมาตายสองรอบแล้วอ่ะ <coughs> ไอ้ศรรามอ่ะ
ตายโง่ต้องตาย
เออ อุ้ย
แม่งนอนยิงไอ้เหี้ย
ทหารเก่าไอ้เหี้ยเป็นทหารเก่า
มาดิ
รจนารักศรรามนะคะ
ครับ ไปมึงอยู่ดีนี่
Need your mother dead yes no
เย็ดโอเค ฝรั่งเขายังชมกูอ่ะเขาบอกว่ากูเก่งเก่งหรือไม่เก่ง
เปล่า
บอกว่าเก่ง
รามว่า
เย็นโน โอเค thank you
แบบแล้วแบบเรายิงพร้อมกันนะแบบล้อล้อมันแล้วยิงพร้อมกันเลย
เอายิงถึงตายว่าไม่ต้องตายใช่ปะ
ตายเลยเอาตายเลย
นี่นี่
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงฟังคำสั่งอย่าเพิ่งยิงใจเย็นใจเย็นรอรอเข้าไปใกล้ก่อน
ตายจะตายจะตาย
เอาเยอะยิงเลยยิงเลย
ไอ้แม่ดี
เฮ้ยกูจะตายเอ้าเอ้าไอ้มันก็ไม่อยู่บนนั้นได้ไงอ่ะ เฮ้ยกูตาย ไอ้เหี้ย
น่าสมเพช
A few moments later.
รามา
โง่ รองหนึ่ง
ขอรับเชิญไปงานศพคุณสุนียา
รองสอง
พี่ศรรามทำไมฟันเหลืองจังครับไปขัดฟันบ้างนะครับ ตอนแอคปากพี่เป็นไร
ปากกูเป็นไร กูยิงยุงอยู่
เจ็บหน่อยครับโอ้โหเหมือนลิงบาบู พี่ศรรามพี่โหดจังครับสุนีสุนีหัวครัวเยยา
ห้าเกมติดกัน
พี่ศรรามโน้นหนึ่งอย่าไปว่าพี่เขาพี่เขาเก่งจะตายไอ้ควายเล่นไก่ไก่
ฮะแล้วมึงว่าใครครับ
อุ้ย
เฮ้ย เย้ยเย้เย้ไอ้ตาตาหน้า <coughs> ตาเนี้ยเราเราไอ้นี่นะเว้ยเราเราเราซื้อ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาแล้วเราแล้วเรานั่งแอบแล้วเราเรานั่งแอบแบบรอมันไม้ใกล้ค่อยแบบอัดทีเดียวเลยแบบไม่งั้นเราโดนมันยิงเว้ยเพราะมันบินได้
เอาตายใช่ปะเอาตายใช่ปะ
เอาตายเลยตาเนี้ยเอาเอาตายเลย
ตายอ่ะ
มันมันไม่ลงมาตายหรอกนอกจากมันโง่อะ แอบก่อนนะเว้ยใจเย็น แบบเราแอบก่อนเรารอวงบีบอะแล้วเราแล้วเราค่อยค่อยแบบลุมออกไปโผล่ไปอัดมันทีเดียวเลยให้มันตายแบบชุดเดียวอะ มันบินมันบินน่ะมันบินอยู่
มันบิน
เราเราแอบห้องเนี้ย
มากมาก
แอบห้องนี้แอบห้องนี้
มาแล้วโตเกียวดิฟ โตเกียวดิฟ ตาบินเร็วมาก
เฮ้ยดีด้าเดี๋ยวตาย รอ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 วงบีบ อุ้ย
โอ้
ยิงมัน
โง่ใช่
เฮ้ย
พี่น้องมันเข้ามา
อ้าว โปวิ่งไวเฮีย เฮ้ย
ไอซุนีขายหีให้นิโกรห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โปวิ่งไว
ศรรามขอซื้อแม่มึงหน่อยดิเห็นชอบขายจัง
เฮ้ยกูจะตาย มึงออกมาดิเฮ้ย
เยตูดหน้าร้องอ่า สุนี สุริยา
เฮ้ยมึงแอบหาโคนแม่มึงเหรอ ลอง เฮ้ย เฮ้ยโอ้แม่เลย กูโดนลุมสกรรม กูโดนลุมระยำตำบอลหรือ โอ้โห ไปให้พ่อมึงเล่นนะ
ศรรามกนะหีเป็นควยไรเดียวมึงเจอกว่า
กูเข้าไปปุ๊บไม่เอาบาบาสุก้างัดตากูหน้ากูแทบทะลุไอ้เหี้ย